สวัสดีค่ะ ตัวเลขชุด สี่ ตัวตรงนะคะ ของหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นหวยลาวที่ตรงกับวันพฤหัสบดี โดยนะคะ สูตรนี้เกิดจากการคำนวณนะคะ เป็นหลักเลย มีทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ ใช้สูตรแรกเนี่ยใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ บวกด้วยเก้า สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักพัน หลักหน่วยบวกด้วยสาม สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพัน หลักร้อยคูณด้วยหก บวกด้วยแปด สูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักพัน หลักสิบ บวกด้วยสี่นะคะ เราเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ จะมีตัวเลขที่เอามาให้ดูในรอบนี้เนี่ยสามงวดนะคะ ยังไม่รวมงวดล่าสุดก็คือจะเป็น ถ้ารวมก็จะเป็นสี่งวดนะคะ เอามาเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวเลขใช้ตามซ้ายมือนะคะ สูตรใครไม่ทันดูซ้ายไว้เลยนะคะ หลักหมื่น เริ่มที่หลักหมื่นก่อน คือเลขห้า บวกด้วยหลักร้อยคือเลขเก้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด หลักหน่วยนะคะคือเลขสอง บวกด้วยเก้า ห้าบวกกับเจ็ดได้สิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกกับเก้าได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคือห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยหลักพันนะคะคือเลขห้า หลักหน่วยครอบรอบนี้คือเลขสองนะคะ บวกด้วยสาม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สองบวกสามได้เท่ากับห้า สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคือเลขห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักพันนะคะคือเลขห้า หลักร้อยคือเลขเก้า เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกได้ห้าสิบสี่นะคะ บวกด้วยเลขแปด ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สูตรที่สี่นะคะ ใช้หลักหมื่นคือเลขห้า คูณสามได้เท่ากับสิบห้า หลักพันคือเลขห้า หลักสิบรอบนี้คือเลขหนึ่งนะคะ บวกด้วยสี่ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบห้า ในชุดแรกนะคะ เป็นตัวเลขชุด สามห้าเจ็ดห้า วันที่ สามสิบเอ็ด ออกเป็น สามห้าเจ็ดห้า นะคะ ในงวดแรกมันตรงเลยตั้งแต่หลักพันถึงหลักหน่วย มาดูงวดที่สองกันนะคะ เราใช้สูตรแรกหลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งบวกด้วยหลักร้อยคือเลขห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้าหลักหน่วยรอบนี้คือเลขห้าบวกด้วยเก้า หนึ่งบวกห้าเป็นเลขหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเก้าได้เท่ากับยี่สิบนะคะ เราใช้เป็นเลขศูนย์ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม หลักพันคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขห้า บวกด้วยสามคงที่ สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ใช้เลขสี่นะคะ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง หลักพันคือเลขสาม หลักร้อยคือเลขห้า ห้าหกได้เท่ากับสามสิบ บวกด้วยแปด สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม หลักพันคือเลขสาม หลักสิบคือเลขเจ็ด บวกด้วยสี่ สามบวกสามได้หก หกบวกกับเจ็ดได้สิบสาม สามบวกกับสี่ได้เท่ากับเจ็ด ศูนย์สี่สามเจ็ดนะคะ คือผลที่เราคำนวณออกมาวันที่สาม ผลออกเป็นศูนย์สี่เจ็ดสาม ในรอบนี้เนี่ยตรงที่ศูนย์สี่นะคะ ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยยังสลับตำแหน่งกันอยู่เลย แล้วเราไปดูงวดที่สามนะคะว่าตัวเลขที่คำนวณออกมาจะตรงตามหลักหรือเปล่า สูตรแรกหลักหมื่นคือเลขแปด หลักร้อยคือเลขสี่ สี่ สามเป็นสิบสอง หลักหน่วยคือเลขสามบวกด้วยเก้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสามได้สิบสาม สามบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สอง หลักหมื่นคือเลขแปด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ หลักพันคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ แล้วก็บวกด้วยสาม สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับ สิบ สูตรที่สาม หลักหมื่นคือเลขแปด แปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก หลักพันคือเลขศูนย์ หลักร้อยรอบนี้คือสี่ หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ บวกด้วยแปด หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สูตรที่สี่ หลักหมื่นคือแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ หลักพันคือศูนย์ หลักสิบคือเจ็ด บวกด้วยสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกกับสี่ได้เท่ากับ สิบห้า เราได้เป็นชุดสองศูนย์แปดห้า วันที่เจ็ดนะคะ สองศูนย์แปดห้า ในรอบนี้เนี่ยตรงเลยนะคะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ต่อไปนะคะ งวดวันที่เจ็ด เราก็ใช้หลักหมื่นนะคะ รอบนี้หลักหมื่นคือเลขสาม หลักร้อยคือศูนย์นะคะ คูณสามเป็นศูนย์ หลักหน่วยคือห้า บวกด้วยเก้า สามบวกห้าเป็นแปดนะคะ แปด บวกกับเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สูตรที่สอง หลักหมื่นคือสาม สามคูณสามได้เท่ากับเก้า หลักพันคือสอง หลักหน่วยคือห้า บวกด้วยสาม เก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกกับห้าได้เท่ากับสิบหก หกบวกสามได้เท่ากับ สิบเก้านะคะ ใช้เลขเก้า ตัวต่อไปนะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลขสามคูณสองได้เท่ากับหก หลักพันคือเลขสอง หลักร้อยคือศูนย์คูณหกเป็นศูนย์ บวกด้วยแปด หกบวกสองได้เท่ากับ แปด แปดบวกแปดได้เท่ากับ สิบหก สูตรสุดท้าย หลักหมื่นคือเลขสามคูณสามได้เท่ากับเก้า หลักพันคือเลขสอง หลักสิบคือเลขแปดบวกด้วยสี่ เก้าบวกสองนะคะ ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า เก้าบวกสี่ได้เท่ากับ สิบสามนะคะ เป็นชุดเจ็ดเก้าหกสาม ตัวนี้นะคะ ตัวตรง เราทำการแยกตัวเลขนะคะ เป็นสองตัวก็จะเป็น เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด สาม เก้า หก นะคะ เก้า สาม แล้วก็ หก สาม พอมาแบ่งเป็นชุดสามตัวนะคะ มันก็จะได้สี่ชุด เจ็ด เก้า หก นะคะ เจ็ด เก้า สาม เก้า หก สาม นะคะ เอาไม่พอ ได้ เจ็ด หก สาม อีกหนึ่งชุดนะคะ ก็เป็นแนวทางเนาะสำหรับวันที่ สิบ นะคะ สิบ กันยายนนะคะ สำหรับชุด สี่ ตัวตรงนะคะ ชุดนี้ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะมาดีนะคะ เลขเนี่ย มักจะไม่ค่อยสลับไขว้ตำแหน่งกันนะคะ อย่างนี้ก็เป็นหลักพันหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยสลับกันได้ แต่ว่าไม่เคยสูตรนี้เนี่ย ยังไม่มีที่หลักพันเนี่ยย้ายมาอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับวันที่ สิบ กันยายนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ